ตอนนี้มันมีข่าวเรื่องของครูกายแก้ว
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆก็ไม่อยากพูดที่ไหน
อืม
นะคะ แต่ขอพูดครั้งนี้ขอพูดแบบเป็นกลาง
ครับ
แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวของหนูเนี่ย มันจะเป็นยุคที่เหมือนกาลยุค
อืม
คนจะไหว้ผี
ครับ
มากกว่าไหว้เทพ
อืม
แล้วก็นรกจะอยู่บนดิน
อืม
หนูว่ามันคือคำพวกนี้แหละ อสูรเทพกับครูกายแก้วไม่ใช่ท้าวเวสสุวรรณ ไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบหรือว่า
ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เลย
ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เลย
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ The Sixth Sense Talk ข้างกองนะฮะ The Sixth Sense Talk คือ วันนี้มาเจอหมอปลายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอดีว่าได้มาถ่ายรายการใครไม่เฮงกูเฮง
อืม
แล้วก็แบบว่าหมอปลายผมเลยถามหมอปลายว่าตอนนี้มันมีข่าวเรื่องของครูกายแก้ว ก็เลยอยากมาถามความคิดเห็นเอาเป็นแบบว่าอันนี้เป็นเรื่องของคหสต ความคิดเห็นส่วนตัว
อืม <laughs>
<laughs> นะหมอปลายคิดยังไงกับเรื่องครูกายแก้ว
ได้ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆก็ไม่อยากพูดที่ไหน
อืม
นะคะ แต่ขอพูดครั้งนี้ขอพูดแบบเป็นกลาง
ครับ
แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวของหนูเนี่ย คือ
อืม
ด้วยใจของตัวเองเนี่ยก็
ครับ
ไม่กล้าไหว้
ไม่กล้าไหว้
ไม่กล้าไหว้ต้องใช้คำนี้
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่กล้าไหว้
คือมีความรู้สึกว่าท่านอาจจะให้คุณเยอะเนาะขอเรื่องทรัพย์เรื่องเงินเรื่องทองเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
หนูแยกแยะ เพราะว่าหนูศึกษาเรื่องท่านยม
ครับ
ท่านยมจะสอนเสมอว่าท่านยมกับซาตานเป็นของใกล้เคียงกันนะ
อืม
แต่ การบูชาแตกต่างกัน
อืม
มันมีการมอบวิญญาณ
ครับ
มันมีการขายวิญญาณ มันมีการบูชายัญ
อืม อือฮึ
ของถวายก็จะแตกต่างกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแยกให้ออก
อ้าวแต่ผมเห็นมีการโย
อืม
งว่าเป็นสมมุติว่าเป็นสายอสูร
อ่า
เป็นอสูรเทพ
ค่ะ
โยงว่าเป็นกลุ่มเดียวกับปู่เวส
อืม
ท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
ท่านยมราช
ใช่
หมอปลายคิดว่าไง
คือท่านยมไม่ให้อยู่แล้ว ไม่ให้ก็คือ อสูรเทพเนี่ยอาจจะมีก็ได้
อืม ครับ
แต่เราไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้
อืม
เนาะแล้วก็เราไม่ไหว้กันเราจะไม่ไหว้อสูร
อืม อืม
เพราะเรารู้ว่าการที่เราไหว้อสูรเราอาจจะได้ผลลัพธ์จริงเหมือนเราไหว้ผี แต่มันมีการแลกเปลี่ยนด้วยชีวิตด้วยวิญญาณ
อืม
ได้เท่าไหร่ถูกเอาคืนมากกว่าที่เราได้อีก
อืมฮึ อืมฮึ
เนี่ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่า อสูรเทพกับครูกายแก้วไม่ใช่ท้าวเวสสุวรรณไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบหรือว่า
ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เลย
ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เลยแล้วก็ไม่ใช่ตัวแทนระหว่างท่านยมกับท้าวเวสสุวรรณด้วยขอให้แยกแยะให้ถูกต้อง
อืม อืม อืมฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสายมูตอนนี้ไปคิดว่าน่าจะเกิดความสับสน
อืม
คำว่ามูเนี่ยต้องอธิบายเลยว่าคำว่ามูคืออะไรก็ได้ที่ทำแล้วได้สิ่งที่เราต้องการ
อืม กลับมา
ใช่
ในสิ่งที่เราอยากได้นี่
ถูกต้อง
ซึ่งไม่มองผลว่าต่อไปจะเป็นยังไง
ใช่ ถูกต้องอันนี้คือสายมู
อ่าฮะ ครับ
ในความรู้สึกของปายนะแต่คำว่าบูชา
อ่า อืม
หรือเคารพคือเรารู้ว่าเราบูชาอะไร
อือหือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยการแยกแยะมันจะมีความแตกต่างกันพอสมควร
ครับ อือหือ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกๆคนเนี่ยต้องมีสติ
ถูกต้องค่ะ
ก่อนว่าอันเนี้ยสมควรไหมที่จะจับมาว่าเกี่ยวพันกันหรือเกี่ยวข้องกันคราวนี้การไหว้หรือการบูชาผิดไหม
ใช่ ถามว่าผิดไหม อ่ะอาจจะไม่ผิด
ถ้าพูดถึงสิทธิส่วนบุคคล
อ่า ใช่สิทธิส่วนบุคคลไม่ผิด
ในเรื่องของความเชื่อ ไม่ผิด
ใช่
คุณอยากไหว้ก็ไหว้ไปแต่ถ้าเป็นหมอปลายไม่ไหว้
ถูกต้อง หนูไม่ไหว
ผมก็ไม่ไหว้ผมก็ไม่ไหว้ผมก็บอกงี้เลยคราวนี้ในส่วนของตรงนี้เนี่ยถ้าจะมองในเรื่องของผมถามท่านยนนะท่านยมนะ
อ่า ค่ะ
ถ้าจะมองว่าการวางตามจุดต่างๆที่ผมเห็นเขาวางกันอยู่ตอนเนี้ย
อืม
มีนัยยะอะไรไหม
มันก็มีอยู่แล้ว คือจริงๆ การวางแต่ละที่เนี่ยเขาก็ต้องดูความเหมาะสม
อือฮึ
ว่าพลังแต่ละที่เนี่ยมัน cross มันส่งถึงกันแล้วจุดตรงกลางเนี่ยคืออะไร
ครับ อืม
ก็นิดนึง
นิดหนึ่ง
ความรู้สึกหนูนะ
อือฮึ
ก็สะอึก
ครับ
สะอึกเลยแล้วก็ไม่คิดว่าจะสร้างท่านมาแบบองค์ใหญ่แล้วอยู่ถือว่าใจกลางเมืองด้วย
อือฮึ
ไม่ไม่ค่อยชอบ
คำว่าผีป่า
อืม
ที่จะเข้ามาสู่เมืองหมอปลายคิดว่าไง
คือถ้าใครดูคำทำนายของหนูอะพักหลังหนูจะบอกเลยว่ามันจะเป็นยุคที่เหมือนกาลยุค
อืม
คนจะไหว้ผี
ครับ
มากกว่าไหว้เทพ
อืม
แล้วก็นรกจะอยู่บนดิน
อืม
หนูว่ามันคือคำพวกนี้แหละ
อันนี้ทำนายนานยัง
พูดมาตลอดเลย
เห็นผมได้ยินอยู่
ใช่ หนูพูดตลอด
อ่าฮะ
ใช่
นี่กำลังจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นเหรอ
ถูกต้อง
ผมขออภัยนะสำหรับใครที่เขาเรียกศรัทธาหรืออะไรนะ
คือเราไม่ได้พูดถึงว่าเป็น
อันนี้ในมุมของคหสต
ใช่คือเราแค่แบบว่าการวิเคราะห์ของเราคือสิ่งที่หนูทำนายมาก่อนที่จะ
อ่า
มีรูปปั้นมาวางนะจุดนี้
อือฮึ
อ่าใช่
ซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยก็คือตรง แยกรัชดาลาดพร้าว
ค่ะ
แล้วก็มีตรงห้วยขวางขึ้นมาหน่อยนะขึ้นมาหน่อยข้ามไปตรงเซ็นทรัล
อืม
ตรงอีทวิว
อืม
แล้วก็อีกจุดไหนจุดหนึ่งผมจำไม่ได้รู้สึกเป็นสี่มุมเมืองเลยนะ
อืม
อืม
คือถ้ามองแบบ สายมู
ครับ
ง่ายต่อการไหว้บูชา
อืม
มองในแง่ของเศรษฐกิจ
อืม
หาเงินเข้าประเทศ
ก็ต่างชาติเข้ามา
หาเงินให้สายมู ถูกต้องคนจีนชอบไหว้กันหมดแต่มองใน
อ่าฮะ อือหือ
คนที่มองทางเรื่องของชัยภูมิ
ครับ
หรือมองในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ก็อาจจะมี ติ่งติ่งในใจ
อืม
เหมือนกันใช่
ถ้าจุดวางตรงนั้นของดีก็ดีไปแต่ถ้าไม่ดีก็ไม่ดีไป
ใช่ ใช่คือของบางอย่างอ่ะเหมือนคนโบราณเขาบอกอ่ะอย่างผีปู่ผีย่า
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
เราก็ไหว้ไว้ในบ้านของเรา
อืม
อะไรที่เป็นเทพเป็นเจ้าที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพระภูมิเงี้ยเราก็ไว้หน้าบ้านก็โชว์ได้
อือฮึ อือฮึ ครับ
มันก็ต้องเลือกเหมือนกันว่าของไหนที่ควรเปิดเนาะของไหนที่ควรปิด
ท่านยมว่ามีไหม
มีอะไรเหรอคะ
มีจริงแม่งเรื่องนี้
เรื่องครูกายแก้ว
ใช่
มีจริง
มีจริง
มีจริง คำว่ามีคือมีพลังงาน
อืม
มีดวงจิตที่สามารถไปขอพรได้แต่ดีไม่ดีไม่รู้
อืม แต่แยกกันก่อนนะกับประวัติศาสตร์ที่เขาถูกเขียนมาอะไรอันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์ที่เขาเขียนมาแต่รู้ว่ามีพลังจริง
ใช่ เราไม่นี่ใช่ ค่ะ เออ มีพลังใช่
แต่ชัดเจนนะว่าไม่ได้เกี่ยวกันนะ
ไม่เกี่ยวแยกกันแยกกันให้ออกใช่
แยกกันนะ เอาให้ชัดเจนนะเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะมูหรือคุณจะอะไรเนี่ยมีสติให้ดี
ค่ะ อืม
มีสติคือจากไหนดูคนอื่นๆเขาว่ายังไง
ใช่
แต่ไม่ใช่ว่าตามนะเอามาวิเคราะห์ก่อน
อ่า
เฮ้ยได้หรือเปล่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าคุณไหว้ไปแล้วถ้ามันไม่มีจริงแล้วมันพังขึ้นมาก็โชคดีไปแต่ถ้ามันมีจริงขึ้นมานี่สิ
อืม อืม
คุณพังเลยนะ
คือวิเคราะห์ง่ายๆว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือสว่างไสว
อืม อืม
ทำให้ปลอดโปร่งทำให้รุ่งเรืองแต่อะไรที่ทำให้หม่นหมอง
ครับ อืม อืม
มืด มันก็ไม่สมควร
ครับ
ใช่
อ่ะไปวิเคราะห์กันแล้วกันโอ้วันนี้ขอบคุณหมอปลายมากๆเลยที่มาแชร์เรื่องราวข้างกองนี่เราทอข้างวัดนะ
อืม ข้างวัดเลย
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่ <laughs> กลัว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 อ่ะยังไงวันนี้ขอบคุณหมอปลายมากๆเลยครับ
<laughs> กลัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปคิดพิจารณาเอาเองผมเชื่อว่าสติมาปัญญาจะเกิดครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืม